สองโหลหนึ่งโหล <laughs> ว่าคือว่าไปจังซั่นหั่น อันได้ยินว่าศรีอริยเมตไตรก็โอ้ยเป็นตาดีใจแท้ <laughs> ขอให้ตั้งใจเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา อริยสังฆบูชา เกิดในภพใดชาติใด ก็จะได้เห็นหน้าพระพุทธเจ้า เก้าพระองค์อันที่มีในอนาคต อันจาก พระโคดมนี่ก็คือศรีอริยเมตไตร จากศรีอริยเมตไตรแล้วก็รามาพุทโธ ธรรมราชา ธรรมสามี ธรรมารังสี นาราสีโห นารัธพุทโธ เทวะเทโว ติโส สุมังคโล อันนี้เป็นชื่อพุทธเจ้าในอนาคต เดี๋ยวนี้สถิตผ้ากันสถิตอยู่สั้น ดุสิตพนา เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะมาตรัสรู้ ต่อกันไป พิจารณาซ่อมแล้วผู้ที่เห็นหน้าศรีอริยเมตไตรก็หลายอยู่นี่
สาธุ
แล้ว90 กว่าอยู่หรอกเตี้ย <laughs> นะ
90%
ผู้อยากเห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตรนี่ปรารถนาน้อยหน่อย ก็ที่อยากเห็นหน้าองค์อื่นต่อไปอีก องค์สุดท้ายคือสุมังคละ พระพุทธเจ้าองค์นี้ได้เป็นสร้างพระเลยกะ เลยผลมีบัตรพระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวตลอดพรรษา เหตุน้ำห้อนน้ำสัน หาหมักไม่หมักไหลผลมีบัตรพระพุทธเจ้าตลอดพรรษา ก็เลยคิดในใจว่าโอ้ยผู้ข้าอยากเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตในตอนเพิ่นสร้างไปเลยยกาวา เพิ่นก็เลยตรัสว่าในพุทธเจ้า องค์ที่เก้าพุนละเจ้าที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าซื่อสุมังคละเด้อว่า เลยห้องอะไรบ้าเนี่ย เมื่อออกพรรษาเพิ่นก็เลยล่า สร้างไปเลยยกะ อันต่อไปนี่เป็นทินของมนุษย์เจ้าเนี่ยเที่ยวไปไม่ได้หรอกอันตรายคนนะว่า โหว่าพุทธเจ้า พระเดช ตามพระพุทธเจ้าไป ก็เลยขาดใจตาย กลางทาง ก็เลยได้เกิด เป็นพระโพธิสัตว์สั้นดุสิตพระ อันนี้นี่อาจจะมีผู้ ปรารถนาห่วงพระพุทธเจ้าทั้งเก้าพระองค์อยู่ พิจารณาซ่อมเราเป็นอย่างสั้นล่ะ ผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ผู้ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
ผู้อย่างมันนี่คอยกะทิใส่เหนียวดอก
สาธุ
อายุวันโนสุขังพลัง
สา อันบ่ท่านได้ว่ารับหรือบ่รับอยู่ครับหลวงปู่ถ้าฟังอยู่ รับเบิดบ่ครับหรือว่าจงไว้ผู้หนึ่ง
ผู้โสวันวันเนียน
ว่าไปไล่ไม่อีกเนี่ยบานนี่
ผู้โส วันวันเนียน ขอให้พวกท่านมีอายุยืนยาวนานเป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
รับละไปหลวงปู่รับละไป
จูเนีย อีลูซุนเผิง จูเนียอีลูซวนเผิง ขอให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆคนเด้อ
เอาบ่ท่านได้รับลูกศิษย์อยู่ <laughs> เทื่อที่สาม บ่ท่านได้รับลูกศิษย์อยู่ รับเบิดบ่ครับรับเบิดบ่
เพิ่นสิบ่หนักเลย
บ่หนักบ่หนัก ให้เป็นลูกเบิดนี่ครับหลวงปู่ประมาณ 25,000 รับเบิดบ่
เบิ่งก่อนมา
โอ้ยรับยากแต่เนาะรับลูกศิษย์
บ่เบิ่งไปปรึกษาเทวดาก่อน
ถามฟังเด้อบาทเนี่ย ลูกหลานหลายเด้ครับบัด
อันภูมิเทวดาก็บ่รับ อันจาตูมนี่รับเครื่องหนึ่ง ผู้มักเหล่ามาหยังไปสั่นจาตูมเด้อ กับสั้นดาวดึงก็รับอยู่ ย่ามานี่บ่มีผู้อยากไปว่า อันดุสิตนี่ผู้ที่เป็น <coughs> พระโพธิสัตว์นี่ไปสู่ อันสวรรค์สั้นนี่พะนะ อันนิ่มมาละดีนี่ก็มีแน่อยู่ ปลานิ่มมาละ สัสวดี อันของพญามานี่บ่มีผู้อยากไปเว้ย <laughs> <laughs> ว่าหัวหน้าเป็นสื่อแค่มา <laughs> อันมันนี่สั้นพ่ม20สั้นก็สิมีแน่อยู่ดอก พ่มมาพชัตราพ่มมาปโลหิตามหาพ่มมาปริตาภาพ่ม อัปปนาภาพ่ม อาภัสราพ่มปริตาสุภาพ่มอัปปนาสุภาพ่ม อวิหาพ่ม อัตตปาพ่มสุรสาพ่ม สุรสีพ่ม อาการนิตกาพ่ม บานี้นอกเหนือจากพ่มกับมีอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอจินจัญญานะ นั่นจายนะเนวสัญญานาสัญญาโอ้ย โมนี่อยู่สุดขอบจักรวาล ตามไปกับว่าได้ แผ่เมตตาไปโลด เพิ่นก็สิคอยดูแลเรา ว่าเพิ่นคอยเมื่อยไปเที่ยวประเทศนั่นประเทศนี่ก็เมื่อยคือกัน
เอาแปลว่ารับแล้วครับเอาสาธุ <laughs> โอ้ยเว่าไปอ้อมโลก ไปหอดนอกจักรวาลผลบางหันนะ
หลวงปู่ประมาณว่ารับแล้วแต่มันหลายโพดหลวงปู่เลยใหญ่ให้ไปอยู่แต่ละหม่องแต่ละหม่อง
ยายไปอยู่ หลวงพ่อ
หลวงปู่มหาศิลารับทุกท่านเป็นลูกศิษย์โดยดุษฎีภาพแล้ว
สาธุ อัญเชิญศาสตราวุธ คุรุศาสตราด้านหลังให้หลวงปู่มอบให้ คณาจารย์ด้านหน้าครับ
เสียงของเสียงของบ่มีเลย
คือบ่ตีกลองเพิ่นอุตส่าห์รับเป็นศิษย์แล้ว